นะครับเราก็จะมาดูวิธีการแต่งเหยื่อนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม แกะรำนะครับรำสดนะครับผม เอายี่ห้อไหนก็ได้ครับนะฮะ เทลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้ลำประมาณโลนึงนะครับ ลำประมาณโลนึงส่วนนี้ จะเป็นเหยื่อตัวเก่านะครับ ที่ผม หมักไว้ 5-6 เดือนนะครับผมบ่มไว้แล้วก็ทีนี้กลิ่นมันแรงก็เลยเอามาแต่งให้มันอ่อนลงนะครับ ให้กลิ่นมันเบาลงนะครับผม เทลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะบ่มไว้ต่ออีกนะครับผม เอามาเพิ่มปริมาณด้วยนะครับเวลาเราจะออกหมายแล้วก็ นำออกไปตกเลยนะครับผม นี่เหยื่อเก่าผมจะเป็น ลำบ่มตาลนะครับผมนี่ แทบจะกลายเป็นชิปแล้วครับนะฮะ นี่นะครับเหยื่อเก่า เอามาขยายเหยื่อให้ได้เยอะขึ้นด้วยครับ เวลาเราจะไปเราก็ มีเหยื่อเล่นนะครับ มีเหยื่อเยอะขึ้นนี่ก็จะเป็นขนมปังนะครับผม ครับสวัสดีครับอยู่กับผมน้าเวีย Fishing Camping นะครับ วันนี้เราจะมา ขยายเหยื่อ ให้กลิ่นมัน soft ลงนะครับให้กลิ่นอ่อนลงเดี๋ยววัตถุดิบผมจะมี วัตถุดิบผมจะมีนี่ครับ นี่จะเป็นเหยื่อตัวเก่านะครับ เหยื่อตัวเก่านะครับนี่แล้วก็ กากมะพร้าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นผงคุกกี้นะครับนี่ก็ ขนมปังนะครับผมส่วนนี้จะเป็นลำนะครับลำอ่อนนะครับผม นี่ก็จะมีกะทินะครับผม ที่กล่องที่เหลือนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายครับกากน้ำตาลนะครับผม นี่ครับขนมปัง ใส่ลงไป ปึ๊บ มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะครับถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ ใส่ได้ครับผมแต่มีน้อยครับผมเราเลยใส่ประมาณนี้แหละ ไป แล้วก็ จะเป็นนี่นะครับ
อะไรกินอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น คุกกี้ครับผมคุกกี้ ผมจะใส่ลงไป
แกงไทย
พอประมาณนะครับ นะ ลงไป ผงคุกกี้ โอ้กลิ่นน่าจะนวลมากนะครับผมหอมมากครับ
ไม่ไปทำไง
งั้นผมใส่หมดเลยก็ได้ครับ
เหลืออย่างอ่ะ
ครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วผมก็จะนำ นี่ครับผม นี่จะเป็น กากมะพร้าวนะครับ กากมะพร้าวคั่ว นี่ครับ ใส่ลงไป นี่ใส่ลงไปครับนะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่วัตถุดิบครบแล้ว แล้วก็ กะทินะครับ เดี๋ยวผมจะคนให้เข้ากันนะนะ กลิ่นหอมมากแล้วนะ ตอนนี้นะครับ จะใส่กะทิลงไปครับ กะทิกล่องนี้ เหมือนจะเริ่มบูดครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวนะ มันจะเริ่มเสียครับ ก็เลย เอามาใส่ผสมเหยื่อให้มันมันไปครับ เอามาบ่มเลยครับนั่นนะ ปกติถ้าจะผสมตกหน้างานก็ได้ครับ แต่ผมเอามาบ่มไว้เลยฮะ โอ้ กลิ่นหอมมากแล้วนะฮะ กลิ่นนี่ตีขึ้นมาเลยหลังจากใส่กะทิ หอมนะนะ อยากให้ได้กลิ่นมากเลย ครับนะหลังจากที่เรา คลุกเคล้าเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไปนะครับ นี่ผมจะใส่กากน้ำตาลเพื่อที่จะกัน เชื้อราไม่ขึ้นนะครับ ในระหว่างการบ่มลำ นี่ครับโรยไป ใส่ก็กะปริมาณนะครับ อีกอย่างมันช่วยเพิ่มความหวานให้เหยื่อของเรานะครับผม ทำให้ เหยื่อเราอร่อยขึ้นแล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้นนะ ปกติผมใส่อะ ปลาก็กินดีเหมือนกันนะผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกากน้ำตาลจะหมดแล้วก็ใส่ไป
ดีใจตัวเอง เอฟนี่ผมเพิ่งซื้อนมกับน้ำมาใส่ มันไม่ต้องใส่หูฟังเลย
เอาแล้วนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว
ไม่มีเลย
มันจะมาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับผม
ใส่หูฟังไอเอฟมันเล่นไม่ได้ว่ะ อ่ะไม่ได้ยินกูเลยนะ
อย่างนั้นนะ เคล้าเข้ากัน
อะไร ก็พูดมาดิกูพูดไปแล้วจานเอ้ย
เคล้าเข้ากันนะ
ไม่ใส่หูฟังไปดูเลย ฮัลโหลมาแล้วเนอะ
ครับปั่นปั่น โอ้กลิ่นหอมมากแล้วนะฮะ สูตร เขาเรียกว่า ซอฟต์กลิ่นเหยื่อลงนะครับจากที่กลิ่นแรงๆแล้วก็เอามาขยายให้มัน กลิ่น อ่อนลงนะครับ กลิ่นอ่อนแล้วทีนี้เราก็ เอาไปบ่ม ยิ่งถ้าเราไปบ่มนานนะครับนะ มันจะเกิดกลิ่นแรงครับทีนี้แล้วก็เวลาเราจะไปตกกลิ่นมันแรงแล้วก็ ต้องเอาเหยื่อมาผสมอย่างนี้นะครับเติมตลอดครับนะ ไม่งั้น มันก็แล้วแต่หมายครับถ้าบางทีหมาย ปลาชอบเหยื่อแรงมันก็กินนะถ้าปลาชอบเหยื่ออ่อนๆก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมจะแต่งไว้อ่อนๆไว้ก่อนนะก็ไม่ใช่อ่อนมากครับกลางๆก็กลิ่นก็ ไม่ได้เข้มไม่ได้ อ่อนเกินไปนะ กลางๆผมใช้ตกประจำ ส่วนตัวผม ผสมไปเลยครับทีนี้ก็ ไป ปั้นแล้วหน้างานครับว่าน้ำแรงหรือน้ำเบานี่ก็จะเป็นเหยื่อชิงหลิวนะครับเอาไว้ตกชิงหลิวเล่นนะครับนะฮะ น้ำแรงหน่อยก็ปั้นเหนียวๆหน่อยครับ แต่ชิงหลิวไม่ควรตกน้ำแรงครับ ตกแบบว่าน้ำ เอื่อยๆครับไหลเน้น
เอ้ยผมอยากกินด้วยอ่ะแต่ว่าผมเพิ่งเริ่มงานมาผมกำลังจะกินข้าวผมยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยอ่ะ
ไหลช้าๆไหลไม่แรงมากครับ
กินด้ว
หรือถ้าใครเอาไปลองไปตกหน้าดินก็ได้ครับผมนี่สูตรนี้
ย
นะ นาเวียไม่เคยหวงสูตรครับ อยากให้นานาได้ปลากันทุกคนนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับนานา ละเอียดสวยๆนะครับนานา อ๋อ นี่ครับนะ ประมาณนี้ครับร่วนๆกินก็ดีขึ้นกว่า ตอนแรกครับที่เรา เก็บไว้ในถุงแบบเข้มๆนะครับ นี่กลิ่นหอมขึ้นแล้วก็อ่อนลง กลิ่นอ่อนลงกว่าในถุง ที่เก็บไว้ตอนแรก นี่ครับเดี๋ยวเราบ่มไว้อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ กลิ่นก็จะกลับมา หอมขึ้น ครับแต่ถ้าเราเก็บไว้เป็นเดือนเนี่ยครับเก็บไว้สัก 3-4 เดือนนี้โอ้กลิ่นก็จะเริ่มตีจมูกแรงขึ้นแล้วก็ทีนี้เราก็ต้องเอามาผสมเพิ่ม เอาพวก ลำขนมปังนะครับนะ เดี๋ยวผมจะใส่ถุงไว้ ผมจะพยายาม บีบอัดๆไม่ให้ขึ้นร้านนะครับผม นะ แล้วก็จะ กดนิดหน่อยนะครับ ไล่อากาศออกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะขึ้นร้านนะครับผมนะเพราะว่าผมทำปกติผมใส่แบบว่าไม่ค่อยอัดอย่างเงี้ยทีนี้ ลามันก็ขึ้นนะครับแล้วก็ไล่อากาศนะครับผม พยายามไล่อากาศออกให้หมด
เดี๋ยวผมจัดการให้พี่
บีบออกนะครับนะ
โย่
เห็นนะครับนะ ไล่อากาศออกให้หมดนะครับ มัดไว้นะครับ ตอนนี้นะ
อะไรคือน้อง
นะครับ
อะไรคือน้อง
นี่
อะไรคือน้ำผสมลง
ลำบ่ม
ผงเหรอ
ชิพตาลของเรานะครับ เราก็จะบ่มทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2
อ๋อ
อาทิตย์นะครับแล้วก็นำไปตกหรือถ้า อย่างต่ำครับ
เอาอยู่
2 วันก็ได้ครับ2 วันบ่ม2 วัน 3 วันก็ตกได้แล้วแต่ว่าผมจะบ่มไว้เป็นอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะให้กลิ่น
โอ้แต่ละอย่างเนาะ
มันเข้ากับลำของเรานะครับนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมน้าเวีย Fishing Camping ขอขอบคุณครับ